การเกิดเป็นมนุษย์ถือเป็นภพภูมิที่ดีที่สุดแล้วใช่ไหมคะตอบก่อน
เป็นภพภูมิที่เหมาะสมที่สุด
เราเกิดมาเพื่อสะสมบุญชดใช้กรรมหรือหาทางหลุดพ้นแล้วถ้าตายไปเหตุที่จะทำให้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกคือ
แล้วแต่ ศีลห้าครับ
อืม
เรามีศีลห้ามีความปกติ5ประการ มีความเป็นคนปกติ5ประการมันจะเป็นการการันตีไกลๆว่าอย่างน้อยได้อยู่ในภพภูมิมนุษย์แน่นอน
อืม อืมอืม
แต่แค่ศีลห้าก็รักษายากแล้วนะพี่
ยากสิ
ข้อสี่เนี่ยผมว่าแบบ ข้อสี่แบบว่าพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อโอ้ยเพ้อเจ้อเนี่ยเยอะมา
ทำไม่ได้ใช่ไหม
เอาจริงๆคนคนหนึ่งอ่ะแบบจะพูดเพ้อเจ้อมันเยอะจริงนะ
<laughs>
แต่ว่าการการันตีมาเป็นมนุษย์ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมาเกิดในช่วงที่มีพุทธศาสนานะ
อืม
อืม
โอเคไหม
อืม
เกิดมาอยู่ในช่วงที่แบบเขาบูชายันกันอย่างเงี้ย
อืม
ฆ่ากันอย่างเมามันโอ้โห
อืม
ฆ่าอย่างเงี้ยคุณทำปาณาติบาตแบบตั้งใจอ่ะมัน
อืม
อืม
ด้วย
อืม
เออ
ซวยเลย
ก็จะไปอยู่ในช่วงสงครามนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นต้องมีอะไรที่มันอัปเกรดมากกว่าการมีศีลห้านิดนึง
อื
มีใจฝักใฝ่ยังไงอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไป
ม